สวัสดีทักทายเพื่อนๆในวันเสาร์ที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับก็ช่วงนี้เนี่ยใกล้เทศกาลสงกรานต์นะก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้กันด้วยนะครับและในวันนี้นะครับฟุตบอลมีค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมคัดมา 5 คู่ ซึ่งทั้ง 5 คู่เราก็จะอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกทั้ง 5 คู่เลยนะครับใน 5 คู่ในวันนี้ก็จะมีคู่ของอาร์เซน่อลวันนี้จะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเซาแธมป์ตันครับจะเปิดบ้านเราเจอกับแอสตัน วิลล่าน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์วันนี้จะเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเลสเตอร์ ซิตี้จะไปเยือนไบรตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้จะเจอกับคริสตัล พาเลซซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันก่อนนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็เริ่มกันที่ตัวทีเด็ดบอลเต็งนะครับบอลเต็งเมื่อวานนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในคลิปนะครับเป็นรายการตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ของซัมซันสปอร์นะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับกาลาตาสรายไปด้วยสกอร์2-0 คู่นี้ผมเลือกต่อกาลาตาสรายไปที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้กาลาตาสรายชนะ 2-0 ก็กินเต็มนะก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทางแอปสีเขียวกันด้วยนะครับที่ใครได้ตามบินนี้นอกจากบอลเต็งที่ว่าเป็นทีเด็ดแล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็มีสเต็ป3อีก 1 ชุดนะครับสเต็ป3เมื่อวานนะครับมีคู่ของอูดิเซ่กับเอซีมิลานเบอร์ลี่กับนอริชแล้วก็บาเลนเซียกับเซบีย่านะสำหรับคู่แรกนะครับตามหน้าช่องเนี่ยผมลงต่อมิลานนะก็กินนะถ้าต่อนะครับแต่ว่าในสเต็ปเนี่ยผมกดไปที่สกอร์สูง 2.5 ก็กินเต็มนะสำหรับสเต็ปตัวแรกตัวที่2ครับผมเลือกต่อเบอร์ลี่ไปที่ราคาครึ่งควบลูกนะฮะตัวนี้เนี่ยเบอร์ลี่ชนะนอริชไป 2-1 ก็กินมาครึ่งนึงแล้วก็ตัวที่3ครับผมต่อบาเลนเซียนะแล้วก็เป็นบาเลนเซียเอาชนะเซบีย่าไป 1-0 ตัวที่3ก็กินเต็มนะสเต็ป3เมื่อวานก็ได้ตีบวกแบบเต็มๆอีก1ตัวนะครับเมื่อวานครับทั้งบอลเต็งแล้วก็สเต็ปถือว่ามาตามเป้ามาตามนัดก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทางแอปสีเขียวกันอีกครั้งนะถ้าใครที่ได้ตามทั้งบอลเต็งแล้วก็ตามทั้งสเต็ปนะครับแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับแนวทางบอลเต็งแล้วก็ แนวทางสเต็ปเนี่ยก็สามารถแอดที่ ID ของแอปสีเขียวได้ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนผลฟุตบอลที่เราชมเมื่อวานทั้ง 5 คู่เริ่มกันที่คู่แรกนะครับวัวบวกเปิดบ้านแพ้กับอาร์เบอร์เลปซิกไป 2-3 คู่นี้ผมเลือกวางเลปซิกไปที่ราคาเสมอคู่นี้กินเต็มนะครับคู่ที่2ครับลองแพ้ให้กับแรงไปด้วยสกอร์2-0 คู่นี้ผมเลือกต่อรองนะฮะคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปคู่ที่3ครับอูดิเซ่เปิดบ้านแพ้กับเอซีมิลานไปด้วยสกอร์4-0 คู่นี้ผมเลือกต่อเอซีมิลานไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มคู่ที่4ครับเบอร์ลี่เอาชนะนอริชไปได้ด้วยสกอร์2-1 คู่นี้เนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะเลือกกดนะ ช่วงที่ผมวิเคราะห์นี่ราคาก็จะแกว่งอยู่ที่เบอร์ลี่ต่อที่ราคา1ลูกกับครึ่งควบลูกนะฮะแต่ว่าก่อนเตะเนี่ยผมกดได้ราคาครึ่งควบลูกก็จากราคานี้ก็กินมาครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็คู่ที่5นะครับบาเลนเซียเอาชนะเซบีย่าไปได้ด้วยสกอร์1-0 คู่นี้ผมเลือกต่อบาเลนเซียคู่นี้กินเต็มนะครับภาพรวมเมื่อวานที่หน้าช่องทั้ง5คู่นะครับมีวิเคราะห์พลาดไป1คู่แล้วก็ได้ตีบวกอยู่4คู่นะครับ สำหรับวันนี้เราไปดูกันต่อนะครับก็คู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัล พาเลซนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 6:30 นเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งซิตี้ต่อที่ราคา 1 ลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ซิตี้ต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับซิตี้รั้งอันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 31 นัด ชนะ 15 เสมอ 7 แพ้ไป 9 เกมมีอยู่ 52 คะแนนฝั่งพาเลซนะครับอยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว 30 นัด ชนะ 11 เสมอ 10 แพ้ไป 9 เกมมีอยู่ 43 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดพาเลซไม่เคยเอาชนะซิตี้เลยจาก 5 เกมหลังสุดนี้นะครับมีเสมอไป 2 นัด แล้วก็เป็นแมนซิตี้เอาชนะไปได้ 3 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็นพาเลซเปิดบ้านเสมอกับซิตี้ไปด้วยสกอร์2-2 นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะภาพรวมจาก 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมพาเลซฟอร์มค่อนข้างจะดูดีกว่าซิตี้นะจาก 5 นัดเนี่ยซิตี้ชนะได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนซิตี้นะไปเสมอกับแมนยูมาด้วยสกอร์0-0 ส่วนฝั่งทีมเยือนครับคริสตัล พาเลซฟอร์ม 5 นัดหลังสุดพาเลซชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมจาก 5 เกมหลังสุดนี้พาเลซไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่พาเลซนะเปิดบ้านเอาชนะไบรตันมาได้ด้วยสกอร์2-1 นะครับถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาวันนี้ครับซิตี้ก็ยังคงจะไม่มีเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแนวรุกตัวเก่งก็ยังคงมีการบาดเจ็บติดค้างอยู่โดยที่วันนี้ครับคาดว่าเป๊ปก็จะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมียอสโก กวาดิโอนจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นนิโก้กอนซาเลสจะเล่นคู่กับอิไคกุดูกัน3ตัวรุกวันนี้ก็จะมีเชลมี่โดกูแจ็คกิลลิตแล้วก็ซาวินโยนะหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นโอมานมามุส จะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับคริสตัล พาเลซภายใต้การคุมทีมของโอลิเวอร์กาสเนอร์นะครับวันนี้ครับพาเลซก็ จัดขุมกำลังชุดที่เท่าที่จะดีที่สุดเท่าที่จัดได้นะครับโดยที่จะมีแนวรับอย่างเจฟสารามาวันนี้ก็จะมายืนคุมบัญชาการในเกมรับนะครับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นไดชิคามาดะจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับอดัมวอตันนะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นชองฟิลิปมาเตต้าจะเล่นหน้าคู่กับเอเบรซี่เอเซ่นะครับก็ถ้ามองจาก line up ผมก็ยังมองว่าวันนี้เนี่ยซิตี้ก็ยังคงดูเหนือกว่าแต่พาเลซชุดนี้ก็ถือว่ากำลังลงตัวแล้วก็กำลังเข้าขากันได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับขุมกำลังของพาเลซในชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอเซ่ที่เป็นตัวรุกที่ค่อนข้างจะอันตรายเป็นอย่างมากบวกกับอิสมาลาซาที่ค่อนข้างจะปาดเปรียวนะวันนี้ต้องมาเจอกับฝั่งแมนซิตี้ที่ผลงานช่วงหลังก็เริ่มกลับมาดูดีอีกครั้งนึงนะครับอย่างที่บอกครับ พาเลซเนี่ยถือว่าผลงานไม่ธรรมดาจริงๆนะไม่แพ้ใครเลยนะจาก 5 เกมหลังสุดแต่ถ้าเราเจาะลึกดูดีๆเนี่ยจาก 5 นัดเนี่ยพาเลซเจอทีมแบบอิปสวิชเจออย่างฟูลแลมเซาแธมป์ตันรวมไปถึงไบรตันเนี่ยก็ บางทีมก็ถือว่าเป็นไปตามคาดที่พาเลซจะเก็บ 3 แต้มได้ง่ายๆนะครับส่วนฝั่งแมนซิตี้ผลงานที่ผ่านมาก็เริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับหลังจากเกมที่แพ้ฟอเรสต์ไปนะซิตี้ก็ไม่แพ้ใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันนะครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นแมนซิตี้ต่อที่ราคา 1 ลูกยังไงซะผมก็ยังมองว่าด้วยความที่วันนี้ครับฝั่งพาเลซนะผู้เล่นแนวรับก็มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะทำให้ส่งผลต่อเกมรับของพาเลซแน่นอนนะครับและวันนี้ต้องไปเจอกับแมนซิตี้ถึงแม้ว่าซิตี้จะไม่ full team แล้วก็เป็นเรทราคาที่ซิตี้ต่อที่ราคา 1 ลูกนี้เนี่ยผมก็มองว่า 3 แต้มในวันนี้นะซิตี้จะทำได้แต่ซิตี้จะยิงทะลุเป้าไหมตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปรอลุ้นเม็ดที่ 2 ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 2 นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของเจ้าป่านน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันคู่นี้จะเตะกันที่สนามเดอะซิตี้กราวด์นะครับจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยครับเรทเปิดมาในวันนี้เป็นฟอเรสต์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ฟอเรสต์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานในลีกฟอเรสต์อยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 31 นัดชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ไป 8 เกมมีอยู่ 57 คะแนนเทียบกันกับฝั่งเอเวอร์ตันเนี่ยที่อยู่อันดับที่ 15 แข่งไปแล้ว 31 นัดชนะ 7 เสมอ 14 แพ้ไป 10 เกมมีอยู่ 35 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดเป็นฟอเรสต์เอาชนะไปได้ 1 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งแล้วก็เป็นเอเวอร์ตันเอาชนะไปได้ 2 ครั้งซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านแพ้กับฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ 2-0 เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอเรสต์ครับชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์นะครับแพ้กับแอสตัน วิลล่าไปด้วยสกอร์ 2-1 ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันฟอร์ม5นัดสุดก็ถ้าเราดูดีๆนะเอเวอร์ตันจาก 5 เกมก็มีแพ้ไปเกมเดียวนะฮะแล้วก็เสมอไปถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดนี้เอเวอร์ตันนะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยนะโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอเวอร์ตันนะสามารถยันเสมอกับอาร์เซน่อลได้ด้วยสกอร์ 1-1 ครับ ซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของฝั่งเจ้าบ้านอย่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ภายใต้การคุมทีมของนูโน่ เอสเปซิโตซานโตวันนี้ครับฟอเรสต์ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีนิโคลามิเลนโควิชจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะเป็นเอเลียตเอเดอร์สันนะครับจะเล่นกลางคู่กับไลอันเยตนะฮะ3ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นเอริกดาซินวามอร์แกนกิฟไว้แล้วก็คาลัมฮัสซันโอดอยนะครับหน้าเป้าก็คาดว่าจะวางโชต้าซิวาจะยินคำหน้าในวันนี้ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยนะครับวันนี้เอเวอร์ตันคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะเป็นเจมส์ทากอฟสกี้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นอิซากานาเกจะเล่นกลางคู่กับเจมส์การ์เนอร์นะฮะ3ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นอิลิมานเดนิไออับดุลลาดูกุเล่แล้วก็แจ็คไฮริสันหน้าเป้าคาดว่าจะวางเบโต จะยืนค้ำหน้าแนวนี้ครับเทียบจาก line up ถือว่าทั้ง 2 ทีมก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะแต่ส่วนตัวผมก็มองว่าชั่วโมงนี้ฟอเรสต์ยังคงเป็นทีมที่ดีกว่าเอเวอร์ตันถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันจะเป็นทีมที่แพ้ยากจริงๆนะครับแต่จากฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยฟอเรสต์ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะดุดันแล้วก็เกมรุกเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลยทีเดียวถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะไปพลาดท่าแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามาแต่ก่อนหน้านี้ฟอเรสต์เองก็มีเกมดีๆที่เป็นเกมที่ฟอเรสต์ทำผลงานได้ดีไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะซิตี้มา 1-0 เอาชนะแมนยูมา 1-0 ก็ทั้ง 2 เกมเนี่ยฟอเรสต์เรียกได้ว่าเล่นเข้าตามากๆนะฮะจากในราคาที่เปิดมาเป็น น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะราคาไหลขึ้นจากราคาที่ฟอเรสต์ต่อที่ราคาเปล่าๆด้วยสำหรับคู่นี้นะก็ดูทรงแล้วเกมนี้ฟอเรสต์ได้เล่นในบ้านได้เปรียบไปอย่างมากด้วยและก็มาเจอเกรดฟุตบอลอย่างเอเวอร์ตันผมมองว่าวันนี้ฟอเรสต์จะเอาชนะไปได้อย่างไม่ยากฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าป่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ จะเปิดบ้านเก็บ3แต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่3นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างนกนางนวลไบรตันโฮปอัลเบียนนะจะเปิดสนามเอเม็กซ์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ไบรตันต่อที่ราคาลูกครึ่ง เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ฝั่งไบรตันเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 9 นะฮะ แข่งไปแล้ว 31 นัดเนี่ย ชนะ 12 เสมอ 11 แพ้ไป 8 เกมมีอยู่ 47 คะแนน ส่วนฝั่งเลสเตอร์อยู่อันดับที่ 19 แข่งไปแล้ว 31 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ไป 22 เกมมีอยู่ 17 คะแนน ผลงาน Head to Head 5 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับไบรตันครับเอาชนะไปได้ 1 นัด แล้วก็เสมอกันไป 4 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเป็นเลสเตอร์เปิดบ้านเสมอกับไบรตันไปด้วยสกอร์2-2 ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับไบรตันชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันนะฮะไปแพ้กับคริสตัล พาเลซมาด้วยสกอร์2-1 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเลสเตอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจาก 5 เกมหลังสุดนี้เลสเตอร์แพ้มา 5 เกมรวดเลยนะครับ โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลสเตอร์นะเปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์3-0 นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันภายใต้การคุมทีมของฟาเบียนซูเลเซอร์ ซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันภายใต้การคุมทีมของฟาเบียนฮูเซเลอร์วันนี้ครับไบรตันก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแนวรับก็คาดว่าจะเป็นเลวิสดังจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะเป็นแมทธิวโอเรลี่นะจะเล่นกลางคู่กับคาร์ลอสบาเลบาคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นแดนนี่เวเบกจะเล่นหน้าคู่กับเชาเปโดนะฮะส่วนฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของลุตฟานนิสเตอรอยนะวันนี้เลสเตอร์ก็คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็จะเป็นโคเนอร์โคอาดี้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้บูบาการิซูมาเล่จะเล่นกลางคู่กับวินเฟรดเอเนดีนะ3ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นสเตฟี่มาวิดีดีบิลานเอลคานุสแล้วก็เพชรสันดาก้าหน้าเป้าก็คาดว่าจะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างเจมี่วาร์ดี้จะยินคำหน้าแนวนี้นะครับเทียบจาก line up ก็ถือว่าฝั่งไบรตันดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับบวกกับผลงานที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าชั่วโมงนี้เลสเตอร์ซิตี้พร้อมที่จะแพ้กับทุกทีมจริงๆนะเรียกได้ว่าเกมรับของเลสเตอร์อ่อนปวกเปียกยิ่งกว่าทิชชู่เปียกอีกนะครับชั่วโมงนี้เกมรับย่ำแย่จริงๆสำหรับเลสเตอร์เกมรับที่ว่าแย่แล้วนะครับเกมรุกก็ปืนฝืดจัดๆเลยนะจาก 5 เกมหลังสุดนะเลสเตอร์เนี่ยเสียประตูให้แข่งไปถึง 11 ลูกนะฮะเกมรับเสียถึง 11 ลูกเกมรุกยิงประตูใส่คู่แข่งไม่ได้เลยสักลูกนะเรียกได้ว่าเกมรุกของเลสเตอร์ก็ clean sheet กันเลยทีเดียวนะครับก็แน่นอนนะวันนี้ต้องมาเจอกับไบรตันที่ผลงานถึงแม้ว่าไบรตันจะผลงานไม่สวยนะจาก 4 เกมนี้เนี่ยไม่ชนะใครแต่เกมนี้ส่วนตัวผมมองว่าไบรตันจะกลับมาเก็บ 3 แต้มได้จากในรอบหลายๆนัดเลยแต่จากกำแพงที่ตั้งไว้นะครับเป็นราคาลูกครึ่งที่ไบรตันเป็นฝ่ายต่อผมก็ยังมองว่าวันนี้ไบรตันมาเจอกับเลสเตอร์ที่เกมรับย่ำแย่จริงเกมนี้ผมอ่านว่าไบรตันจะยิงทะลุเป้าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไว้ที่นกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนไปเราลุ้นเม็ดที่ 2ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 4 นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของนักบุญเซาแธมป์ตันนะจะเปิดสนามเซนต์แมรี่สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลย rate เปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่วิลล่าต่อที่ราคา 1 ลูก ส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเซาแธมป์ตันครับอยู่อันดับที่ 20 จมบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้ว 31 นัด ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ไป 25 เกมมีอยู่ 10 คะแนนนะครับส่วนฝั่งวิลล่าเนี่ยรั้งอันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว 31 นัดชนะ 14 เสมอ 9 แพ้ไป 8 เกมมีอยู่ 51 คะแนนนะครับ ผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดเซาแธมป์ตันครับเอาชนะไปได้ 1 นัดแล้วก็เป็นวิลล่าเอาชนะไปได้ 4 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ส่วนฟอร์มการเล่นครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเซาแธมป์ตันไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยจาก 5 เกมหลังสุดนี้นะมีเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกม โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซาแธมป์ตันนะไปแพ้กับสเปอร์ไปด้วยสกอร์3-1 ส่วนฝั่งวิลล่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดวิลล่าชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าไปแพ้กับเปแอสเชเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแพ้ไปด้วยสกอร์3-1นะครับก็ต้องยอมรับว่าผลงานของทั้ง 2 ทีมแตกต่างกันอย่างมากเลยนะแต่จากแอสตันวิลล่าต้องมีภารกิจในเกมกลางสัปดาห์ที่เจอกับเปแอสเชที่ในบ้านของวิลล่าเองนะทำให้วันนี้นะครับฝั่งแอสตันวิลล่าอาจจะมี rotation ทีมบ้างนะครับแต่ว่าเรามาเริ่มกันที่เซาแธมป์ตันก่อนนะความพร้อมในวันนี้เซาแธมป์ตันก็ภายใต้การคุมทีมของไซมอนลุสนะฮะก็เป็นกุนซือรักษาการนะ วันนี้ครับคาดว่าเซาแธมป์ตันก็จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับก็จะมียันเบนาเล็กจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะเป็นมาติอุส เฟร์นันเดสจะเล่นคู่กับวิลเลียมสมอลโบนะส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นแคมเมรอนอาร์เชอร์จะเล่นหน้าคู่กับคาเมดินซูมาลาน่าส่วนฝั่งทีมเยือนนะอย่างที่บอกครับวันนี้วิลล่าก็คาดว่าน่าจะมี rotation บางตำแหน่งนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ากุนซืออย่างอูไนเอเมรี่ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะเป็นชาลอนมิงจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะใช้อามาดูโอนาน่าจะเล่นกลางคู่กับยูริเตเรมองนะ3ตัวรุกวันนี้คาดว่าจะมีเจคอบแรมซี่มาโกอเซนซิโยแล้วก็ดอนเยลมาเล่นหน้าเป้าคาดว่าจะวางโอลิวัตกินจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับวันนี้ครับฝั่งทีมเยือนเนี่ยมี rotation เนื่องจากทีมอย่างแอสตันวิลล่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพักตัวหลักเพื่อที่จะรอเจอกับเปแอสเชในเกมกลางสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้นะครับทำให้เกมนี้นะผมมองว่าเซาแธมป์ตันก็ดูดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่อย่างที่บอกครับในเกมตัวหลักตัวจริงเนี่ยฝั่งแอสตันวิลล่าที่เจอกับเอเชเนี่ยแอสตันวิลล่าจะใช้มาโกอาเซนซิโยไม่ได้อยู่แล้วทำให้มาโกอาเซนซิโอจะได้ลงเล่นในเกมนี้ส่วนตัวผมว่ามาโกอาเซนซิโอก็เป็นเดอะแบ็กในเกมรุกของแอสตันวิลล่าในชุดนี้บวกกับจะมีดอนเยลมาเรนกับจาคอบแรมซี่ก็ถือว่าเป็นเกมรุกที่ไม่ธรรมดาของทางฝั่งทีมเยือนนะอย่างที่บอกชั่วโมงนี้เซาแธมป์ตันนะครับผลงานย่ำแย่จริงๆนะครับไม่ชนะใครเลยนะจาก 5 เกมแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะไม่ว่าเซาแธมป์ตันจะเจอทีมเกรดระดับไหนนะเซาแธมป์ตันก็ผลงานไม่เป็นใจจริงๆบวกกับแอสตันวิลล่าถึงแม้ว่าในเกมล่าสุดจะแพ้มาแต่ถ้ามองถึงเกมในลีกหรือฟุตบอลในประเทศเนี่ยวิลล่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ช่วงหลังเนี่ยเป็นขวัญใจนักลงทุนเลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นจากราคาที่วิลล่าเป็นฝ่ายต่อที่ราคา 1 ลูกยังไงซะผมก็มองว่าที่เด็ดที่ขาดฝั่งแอสตันวิลล่ายังคงดูดีกว่าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่า ไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจีย ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 5 นะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้นะก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาจะขยับลงมาที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาไหลลงค่อนข้างจะแรงนะแต่ถ้าเรามาเช็คราคาณปัจจุบันตอนนี้นะครับราคาณตอนนี้ครับราคาขยับลงมาเยอะเลยนะครับราคามาอยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งควบลูก <coughs> ส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับอาร์เซนอลนะครับรั้งอันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 31 นัด ชนะ 17 เสมอ 11 แพ้ไป 3 เกมมีอยู่ 62 คะแนนเทียบกันกับฝั่งเบรนท์ฟอร์ดที่อยู่อันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว 31 นัด ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ไป 13 เกมมีอยู่ 42 คะแนนนะครับผลงาน Head to Head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับอาร์เซนอลเอาชนะไปได้ 4 นัด แล้วก็เสมอกันไป 1 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 เมื่อช่วงเดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการ อาร์เซนอลชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไปแล้วด้วยสกอร์3-0ส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนฟอร์ม5นัดสุดเบรนท์ฟอร์ดชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดนะเปิดบ้านเสมอกับเชลซีมาด้วยสกอร์0-0นะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้าวันนี้ครับคาดว่าอาร์เซนอลก็อาจจะมี rotation บ้างนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ามิเกลอาร์เตต้าจะวางระบบ 4-3-3 แนวรับก็จะเป็นวิลเลียมซาลิบาจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนคาดว่าจะเป็นมาตินโอเดกาจอร์จินโยแล้วก็มิเกลเมเรโน3ตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นอีธานเอวานเนรีเลโนทอสซาแล้วก็ลาฮิมเซอร์ลิงส่วนทีมเยือนครับเบรนท์ฟอร์ดความพร้อมในวันนี้เบรนท์ฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์คาดว่าโทมัสแฟรงค์เองก็จะวางระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีเซฟฟันเดเบิร์กจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเยกอยาโมอิยุกจะเล่นคู่กับคริสเตียนนอร์กาดนะ3ตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นเควินเชตมิเกลดัมสกัดแล้วก็ไบอันเอมโบโมหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นโยอันวิซ่าจะยืนคำหน้าในวันนี้นะครับก็ถ้าเทียบจาก line up อาร์เซนอลเนี่ยก็มี rotation พอสมควรนะเนื่องจากอาร์เซนอลอย่างที่ทราบนะครับมีเกมกลางสัปดาห์ที่เราอยู่ที่จะเป็นเกมที่อาร์เซนอลจะต้องไปเยือนซานติโกเบอร์นาบิวนะครับทำให้เกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลต้อง rotation ทีมพอสมควรเลย วันนี้ต้องมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดถึงแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดนะฮะจะผลงานที่ผ่านมาเนี่ยผลงานไม่ค่อยจะดีนะ แต่เบรนท์ฟอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นกันได้อย่างดุดัน แล้วก็มีลูก counter attack ที่น่าสนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นไบอันอิบาโมกับยูอันเวซ่าที่เป็นเดอะแบกในเกมรุกของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดในชุดนี้ อย่างที่บอกครับด้วยสถานการณ์ของอาร์เซนอลที่จำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้อง rotation ถึงแม้ว่าขุมกำลังที่อาร์เซนอลเล่นวันนี้ก็จะดูดีกว่าทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะแต่ส่วนตัวผมก็มองว่าวันนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดจะมาสู้กับอาร์เซนอลได้อย่างหนักแน่น ถึงแม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมสำคัญของอาร์เซนอลเช่นกันนะเนื่องจากอาร์เซนอลเองครับก็ยังคงทำแต้มไล่บี้ลิเวอร์พูลนะแต่เจอแล้วจะรอดในเกมนี้ rate เปิดมาเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาครึ่งกับลูก ราคามันขยับลงจากที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะราคาไหลลงแบบแรงๆแบบนี้ส่วนตัวผมมองว่าวันนี้อยู่ฝั่งทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดจะได้ลุ้นจะได้เฮรับทรัพย์มากกว่าฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดอย่างน้อยๆจะบุกมาแชร์1แต้มไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีก 1 รอบคู่แรกครับแมนซิตี้กับคริสตัล พาเลซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทางฝั่งซิตี้ต่อที่ราคา 1 ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนซิตี้คู่ที่2น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์กับเอเวอร์ตันคู่นี้เรทเปิดมานะครับเป็นฟอเรสต์เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฟอเรสต์คู่ที่3ไบรตันกับเลสเตอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นไบรตันต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ไบรตันคู่ที่4เซาแธมป์ตันกับแอสตัน วิลล่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นวิลล่าทีมเยือนต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอสตัน วิลล่าและคู่ที่5 อาร์เซน่อลกับเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้เรทเปิดมานะฮะเป็นอาร์เซน่อลต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่เบรนท์ฟอร์ดกับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีครับ